สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ที่จะมาถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลเทพสตรี ขอเป็นตัวแทนนะครับ ให้กับคณะผู้บริหาร แล้วก็ สมาชิก ข้าราชการประจำ พนักงานลูกจ้างของเทศบาลตำบลเทพสตรี อวยพรนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ในเขตชุมชนเทศบาลตำบลเทพสตรีนะครับ เนื่องใน วันปีใหม่ไทยนะครับ โดยทุกๆปีเขาจะยึดถือเอาวันที่หนึ่ง นะครับของเดือนมกราถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของสากลโลกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้อง ขอเป็นตัวแทนของเทศบาลตำบลเทพสตรี ก็ได้ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญญาบารมี ของหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อปอด หลวงพ่อพระทอง และบุญญาบารมีของ ท่านท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พ่อแม่พี่น้องหรือทุกคนได้นับถืออยู่ ช่วยดลบันดาลประทานพร ให้กับ ข้าราชการ ลูกจ้างพนักงาน และ ชาวเทศบาลตำบลเทพสตรีทุกท่าน จงได้รับความสุขความเจริญ นึกหวังสิ่งใดขอได้สมหวังสมปรารถนา ดังที่คิด ตลอดปีใหม่นี้เทินดีครับ
จากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี